สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มื้อ จ้ามื้อนี้ยายน้องสิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดแชมพูนะคะ แชมพูจากสมุนไพรนะคะ ค่ะซึ่ง สิ่งที่เราสิได้เตรียมการมาเฮ็ดมาทำก็คือ ก็จะมี อยู่เก้าอย่างสิบอย่างนะคะที่ยายน้องได้เฮ็ดให้เพื่อนๆเราได้เบิ่งก็คือหนึ่งก็คือมีบักกูดนะคะ บักกูดสามกิโลนะคะน้ำข้าวม่าค่ะน้ำข้าวม่า น้ำข้าวม่านี่ใช้ห้าลิตรนะคะเพื่อนๆจ๋า น้ำข้าวม่าหรือน้ำซาวข้าวเรานะคะใช้ห้าลิตร สำหรับน้ำข้าวม่าเราก็เอา น้ำใสๆมันน้ำข้าวม่าซึ่งมันก็จะมีพวกวิตามิน สำหรับ ดูแลเส้นผมนะคะ ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณเพิ่นก็มักสิใช้น้ำข้าวม่านี่เนาะค่ะเนาะสระผม นะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะเราก็เตรียมเตรียมน้ำข้าวม่านะคะ เตรียมน้ำข้าวม่าซึ่งก็ยายน้องก็สิใช้ประมาณใช้ใช้ห้าลิตรนะคะใช้น้ำข้าวม่าห้าลิตร ซึ่งขวดใหญ่น่ะก็ เขาจะบรรจุลิตรครึ่งนะคะ ขวดใหญ่จะบรรจุลิตรครึ่ง ค่ะซึ่งยายน้องก็จะได้บรรจุ น้ำเข้ามาเฮ็ดให้เพื่อนๆเราเบิ่งนะคะ อ่าสองขวด สองขวดนี่ก็ได้สามลิตรนะคะลิตรครึ่ง ขวดละลิตรครึ่งก็ได้ไปแล้วสามลิตรนะคะ ค่ะเราก็จะใช้ อีก
<laughs> อ้าย <laughs> ลืมปิดเสียงคุณอ้ายค่ะ
ใส่อีกขวดที่สาม
ค่ะ
ก็จะเป็นสี่ลิตรครึ่งนะคะ สำหรับขวดใหญ่นี่ก็จะได้สี่ลิตรครึ่งนะคะ สามขวดค่ะ ค่ะ เราก็ ค่ะ ยายน้องก็สิค่อยตัก ตักเอา <coughs> น้ำใสๆของมันนะคะ ขอโทษขออภัยค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ตัก ค่อยๆตักเอา ตักเอาน้ำที่เพิ่นใส ความใสของน้ำเข้ามามันก็ได้ส่ำนั้นล่ะค่ะ มันก็บ่ใสเกิน บ่ใสเกินนั้นหรอกค่ะ ก็เราก็ไป เพราะว่าเราก็ให้มันนอน ให้มันนอนตะกอน ตกตะกอนแล้วค่ะ อันนี้คือขวดที่สามนะคะ ขวดที่สามเนี่ยก็จะเป็นสี่ลิตรครึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ขอโทษนะคะ ที่ยายน้องถ่ายทำก็ ก็จะบ่เห็น บ่เห็น หน้ายายน้องนะคะ เพราะว่ายายน้องตั้งกล้องบ่เป็นค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอโทษขออภัยนะคะ โอ้ อุปสรรคของยายน้องก็คือการตั้งกล้องนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า จักสิตั้งจั่งใดเพื่อนๆเนาะ จั่งสิเห็นนะคะ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะคะ ค่ะ นี่ก็เอาขวดน้อยค่ะ ขวดน้อยๆ ขวดน้อยนี่มันก็บรรจุ เขาเขียนไว้ว่าหกร้อย หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็คือ ก็คือครึ่งลิตรกว่านะคะ เพราะว่าไอ้ลิตรหนึ่งมันก็พัน พันมิลลิลิตร พันซีซีนะคะ ก็มันก็ แต่ว่ายายน้องเอาใส่เต็มขวดมันก็สิประมาณห้าลิตรกับอีกสิบซีซีนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าตามปกติแล้วเพิ่น ผู้เพิ่นเฮ็ดอยากให้ได้เยอะ เพิ่นก็เอาหกลิตรก็มีนะคะ เพิ่นเพิ่มเป็นหกลิตรจั่งซี้ แต่ว่ายายน้องสิใช้ห้าลิตร แต่มื้อนี้สิใช้ห้าลิตรกับอีกสิบซีซีนะคะ อันนี้แนวใส่ก็ ก็คุมันก็หน่วยน้อยโพด อื้อหือ แนวใส่เอาไป เอาเทคืน <laughs> เอาเทใส่ไอ้ชาม เทใส่ชามค่ะ บัดนี้ก็ เราก็มาชั่งเกลือนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาเกลือ เอาเกลือมาชั่ง เกลือก็
เอาหมากอันนี้เก็บก่อน
ใส่ครึ่งกิโลนะคะ เกลือ เกลือแกงเรานี่ล่ะค่ะ เกลือเราแก เกลือหมู่เรามาใส่ต้มใส่แกงกินนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่เกลือที่เราเฮ็ดกินนำครัวเรานั่นล่ะค่ะ อืม เก็บหมาก หมากอัญชันค่ะ หมากอัญชัน หมากแห้งมันก็ยายน้องไปเก็บดอกอัญชันแล้วค่ะ มันก็คือว่า <laughs> เห็นหมากแห้งมันก็เก็บมาเพื่อจะเอามาเป็นพันธุ์ เอาปลูกค่ะ ชั่ง ชั่งเกลือนะคะ ชั่งเกลือครึ่งกิโลค่ะเพื่อนๆจ๋า
โล
ส่วนผสมก็เยอะค่ะ เยอะ เยอะ
อ่าพอดีพอดีครึ่งกิโล
กับสิบอย่างค่ะ ส่วนผสม
เกลือครึ่งกิโลกรัม
การทำแชมพู
เกลือใสๆ
เขาจะมีส่วนผสมเยอะค่ะ มีพวก สมุนไพรต่างๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า เกลือยายน้องก็จะเอา เอาใส่ลงในน้ำข้าวม่าเลยนะคะ เอาใส่ในน้ำข้าวม่าทั้ง ทั้งหมดล่ะค่ะ แต่ที่จริงที่เฮ็ดจริงๆก็คือเขาจะใส่เพียงลิตรเดียวนะคะ เอาเกลือไปผสมกับน้ำข้าวม่าลิตรหนึ่ง แต่ว่ายายน้องเอาผสมเบิด เพราะว่าสว่ายายน้องสิเฮ็ดแล้วก็น้ำข้าวม่านี่มันก็บ่แม่นสิ่งที่เราสิเก็บไว้โดนเนาะค่ะ เราเก็บไว้โดนหลายมันก็จะมีกลิ่นนะคะ ยายน้องก็ต้องเอา เอาผสมกัน ผสมใส่เกลือให้มันเบิดเลยค่ะ เพื่อ เพื่อต้องป้องกันการ การที่มีกลิ่นของเพิ่น เพราะว่าในช่วงนี้ของเพิ่นก็หอมค่ะ หอม น้ำข้าวม่าจะหอมนะคะ
เออน้ำเกลือใส่แต่ว่ายายน้องใส่
หอมวิตามินจากข้าวเราเนี่ยค่ะ หอม
เพราะว่ายายน้อง
ค่ะ
มันเฮ็ดผู้เดียวนะคะเฮ็ดผู้เดียวมันกัน
ค่ะ ถึงแม้ว่ายายน้องสิเอาใส่ เอาใส่ไว้ก็เพื่อนั่นล่ะคือป้องกัน ป้องกันเขาบูด เขา เขาเหม็นบูดน่ะค่ะ เอาเกลือใส่พร้อมนะคะ
จ้าเพราะว่ายายน้องสิหั่นบัก
ค่ะ
ไอ้ที่ตอนนี้เพิ่นก็สิถ้าเอาไว้โดนมันก็จะมีกลิ่นมีหยังเหลืองๆหอมๆ
ค่ะ ยายน้องก็จะเอาเกลือ เอาเกลือใส่น้ำล่ะค่ะ เอาเกลือใส่น้ำ ใส่น้ำข้าวม่านี่ไว้ค่ะ เอาใส่ไว้แล้วเขาก็เก็บค่ะ เอ้า ตาชั่งบาดน่ะเอาออก <laughs> เบิด เบิดแนวชั่งแล้ว เบิดแนวชั่งแล้ว จ้า เบิดแนวชั่งแล้ว จ้า <laughs> เบิดแนวชั่งแล้วค่ะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็บักกูดสามกิโลค่ะ ซึ่งยายน้องก็ล้างแล้วค่ะ ล้างแล้ว
หั่นบักกูด
ก็ล้าง ล้างน้ำดีๆนะคะ ล้าง
หั่น
ใบมีใบ
เป็นชิ้นเล็ก
ใบมีใบทองพันซังหมู่น่ะค่ะ ยายน้องก็ล้างค่ะ ต่อไปเราก็เป็นการขั้นตอนของการหั่นบักกูดนะคะ ค่ะ การหั่นบักกูดเป็นหยังยายน้องจั่งบ่ใส่ถุงมือ เพราะว่ายายน้องถ้าใส่ถุงมือมัน มัน มัน มันจะมื่นค่ะ เวลาเราจับบักกูดนะคะ มันจะมื่นแล้วมันจะเป็นอันตราย เพราะว่ายายน้องเคยโดนแล้วค่ะ โดน โดน โดนมีด เวลาเราหั่นมันมื่น มันมื่นแล้วหน่วยบักกูดเรามัน มันจะพลิกค่ะ พอพลิกมีดที่เรากำลัง กำลังจะกดลงที่หน่วยบักกูดน่ะ พอบักกูดพลิก มันก็พลิกมาใส่มือเราค่ะ ซึ่งมันโดนมือ โอ้ รอบนั้นก็ให้ว่า <laughs> ลึกค่ะ ลึก ลึกพอได้ <laughs> แต่สมัยแต่กี้เฮ็ดกันนะคะ เฮ็ดอยู่โรงเรียนน่ะค่ะ ยายน้องเฮ็ดอยู่โรงเรียน ก็สอนเด็กน้อยเขาเฮ็ด สอนเด็กน้อยเขาหั่นเขาทำ เพราะว่าเราไปอบรมมา ค่ะ ไปอบรมมาแล้วก็ เอามาสอนเด็กน้อย แต่ว่าการหั่นบักกูดนี่ก็จะ จะบ่ให้เด็กน้อยหั่นนะคะ เพราะว่าก็ย้านอันตรายเด็กน้อยนะคะ ยาย เหมือนยายน้องกับคุณครูสองคนก็สิเป็นคนหั่นเองค่ะ การสำหรับเด็กน้อยก็ให้เขาเฮ็ดอย่างอื่นค่ะ ก็ ค่ะ การสอนเขาก็คือเด็กน้อยประถมเนาะค่ะ มันบ่แม่นเด็กน้อยมัธยมเนาะค่ะเนาะ เราก็สอนเด็กน้อยเขาเฮ็ดค่ะ เพราะว่าเอามาก็ ก็คือมาตั้งเป็น ไอ้หนึ่งผลิตภัณฑ์ของหนึ่งโรงเรียนค่ะ เพราะว่าสมัยนั้นเพิ่นมีนโยบายนะคะ นโยบายให้มีหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ต่อหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ต่อหนึ่งโรงเรียนแม่นบ่ค่ะ ก็แล้วแต่โรงเรียนใดเขาสิเลือกอิหยังค่ะ บางโรงเขาก็เลือกการทำขนม การเฮ็ดขนมนะคะ อ่า บางโรงเรียนเขาก็เฮ็ด อาหารจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแต่ว่าแต่ละโรงเรียนมันจะบ่คือกันนะคะ ค่ะ
เอาเปลือกบักกูดเราก็เอาเพราะว่าเปลือก
ค่ะ ยายน้องก็
เขาเขา
หั่นบักกูดนะคะ หั่น
พวก
ค่ะ หั่นบักกูด เพื่อ แต่ว่ายายน้องสิบ่หั่นชิ้นใหญ่นะคะ สิหั่นชิ้นเล็กเล็ก เพราะว่า มือยายน้องมันจะบ่แข็งถึงขนาดที่จะ ไอ้ เพิ่นเอิ้นหยังล่ะ ที่จะบีบบักกูด ชิ้นใหญ่ใหญ่ได้น่ะค่ะ ค่ะ ยายน้องก็ต้องหั่น หั่นชิ้นน้อยน้อยนะคะ หั่นชิ้นน้อยน้อยพอ พอ พอยายน้องบีบได้ ค่ะ ยายน้องก็สิหั่น ค่อยหั่นไปหั่น นี่ล่ะค่ะ พอเฮ็ด หั่นให้เบิดนะคะ หั่นให้เบิดเบิด ใน ไอ้บักกูดสามกิโลนี่ล่ะค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ค่ะ หั่นบักกูดสามกิโลนี่ให้ ค่ะ
เขามา
เราก็ค่อยหั่นไปนะคะเพื่อนเพื่อน
เอ็นเจ็ดสิบ
เอ่อ ก็ เราก็ระวังนะคะ ระวัง ระวังอันตรายจากมีดค่ะ เพราะว่ามีดนี่ถ้ามันถูกส้มถูกแสวจั่งซี้มันคมนะคะ มีดมันจะคมหลาย ไอ้ บักกูดนี่คือเราเอา เอาเบิดเปลือกนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าในเปลือก เปลือกบักกูดนี่มันจะมีน้ำมันนะคะ น้ำมัน น้ำมันอยู่เปลือกบักกูด บักกูดนี่ก็จะทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดแล้วก็มี แล้วก็เขาก็ดับกลิ่นนะคะ ดับกลิ่น แล้วก็ตรงไอ้เปลือกบักกูดนี่มันก็จะมี มีน้ำมัน น้ำมันของบักกูดตัวนั้นล่ะค่ะที่เขาจะมาบำรุงเส้นผมอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการบำรุงค่ะ บำรุงเส้นผม อ่า น้ำบักกูดจั่งซี้ก็คือการทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดได้อย่างดีเลยค่ะ อ่า ก็คือเป็นคำโบราณของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดนะคะ สมัยแต่กี้เพิ่นก็เอาบักกูดเนาะเนี่ยเนาะไปหมกไฟเนาะ ไปหมกไฟเอามาคั้นเอามาย่อง เอาไปสระหัวค่ะ ไปสระผม หรือเอาบักกูดมาหมักผมจั่งซี้น่ะค่ะ ค่ะ นั่นก็คือ ก็แล้วแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเคยสอนไว้ เพิ่นเคยพาเฮ็ดพาทำไปเนาะค่ะเนาะ คือเอาบักกูดนี่มาหมัก เอามาเฮ็ด เอามาหมักผม ค่ะ ก็หั่น ให้ยายน้องก็จะหั่นบักกูดให้แล้วให้เสร็จนะคะ นี่ล่ะขั้นตอนการช้าที่สุดก็คือการ <laughs> หั่นบักกูดนี่ล่ะเพื่อนๆจ๋า โอ๊ย ยายน้องนี่ <laughs> เพราะว่าถ้าหั่นแล้ว เวลาเฮ็ดไอ้อยู่โรงเรียนนี่มัน มัน มัน มันเฮ็ดเยอะนะคะ อยู่โรงเรียนนี่เฮ็ดเยอะ เฮ็ดแต่เทื่อละเที่ยนี่ หม้อหน่วยใหญ่ใหญ่นี่ก็คือ คือเกือบเต็มพู้นล่ะค่ะ เฮ็ดเทื่อละสองสามกิโล สองกิโล สามกิโลน่ะค่ะ สามกิโลก็บักกูดเก้า เก้ากิโลน่ะ เอาเพื่อนๆจ๋า หั่นบักกูดซั่วสิหั่นแล้ว นี่ล่ะ มัน มันขั้นตอนความหั่นคือ คือมันช้า ค่ะ ก็ยายน้องระวัง ระวังที่สุดล่ะคือ คือ คือการหั่นบักกูดน่ะค่ะ ย้าน เพราะว่าเคยเจอแล้ว <laughs> เคยเจอมาแล้วค่ะ โอ้โฮ ลึกค่ะ ลึก <laughs> ถือว่าลึกค่ะ <laughs> ถ้าเว้าให้ฟังได้คำเดียวว่าลึก <laughs> ลึกมาก <laughs> เพราะมีดมันคมไงคะ หน่วยบักกูดมันก็พลิก พลิก พลิกบาดเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะ มันก็จัดการมือเราได้เลย <laughs> มีดเนาะค่ะเนาะ อ่า เนี่ยสาเหตุเป็นหยังจั่งบ่ใส่ถุงมือน่ะ แม่น แม่นนั่นมันก็ เราก็สิได้ใช้มือเรานี่คือเก่าค่ะ เราใส่ ใส่ถุงมือบ่ถนัดเด้อค่ะ ใส่ได้ เฮ็ดได้ก็ แต่ว่ามันก็สิได้ผ่านไอ้นั่น <laughs> อยู่คือเก่าค่ะ ผ่าน ผ่านความร้อน มันบ่ มันบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่ามือ มือเราก็ แม่จับบักกูดนี่ก็คือความสะอาดของมันคัก คักอยู่แล้วค่ะ คือบักกูด ไอ้ จั่งมือเราสกปรก เล็บมือดำดำหรืออิหยังที่เราจำนี่เนาะ เราเอาบักกูด เอาบักนาวเนาะค่ะเนาะ เอามาล้าง โอ้ ขาวสะอาด <laughs> มือ <laughs> เพื่อนๆจ๋า ค่ะ ยายน้องก็พยายามนะคะ หั่น หั่นบักกูดให้มันแล้ว นี่ล่ะค่ะ ตัว ตัวที่มันพายายน้องช้าหลายกว่าหมู่ก็คือหั่นบักกูดนี่ล่ะจ้ะ เพราะเราต้องใช้ความระมัดระวังจั่งใดล่ะค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ก็ขอโทษค่ะ คือยายน้องเฮ็ดไอ้นี่ยังบ่ทันเป็นนะคะ ไอ้ ไอ้ที่อิหยังเกาะ เพิ่นเอิ้น ย่นระยะทางให้มันเร็วน่ะ เร่งความเร็วนี่ค่ะ เร่งความเร็วนี่คือยายน้องบ่รู้จัก <laughs> ยังบ่ทันรู้นะคะ มื้อนั้นก็หลานก็สอนแล้วล่ะเทื่อหนึ่งอันเนี้ย เพราะว่ายายน้องจำบ่ได้ <laughs> <laughs> ยายน้องจำบ่ได้ค่ะ <laughs> ก็เลยต้องเอาจั่งซี้ เอาแบบ เอาแบบไอ้ ไอ้ธรรมดาไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพื่อนๆก็อย่า อย่า อย่ารำคาญยายน้องเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่ายายน้องเฮ็ดบ่เป็นอีหลีค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ก็ขอโทษนะคะเพื่อนๆ <laughs> ช้าก็ค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราเฮ็ดบ่เป็น ตัวใดเฮ็ดบ่เป็นยายน้องก็ยังบ่ทันบาย อ่า เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งยายน้องสิถามคุณครูล่ะแหม <laughs> ยายน้องบ่ทันได้ถามคุณครูค่ะ ตรงนี้ <laughs> ยายน้องก็สิค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ หั่นเดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จบ่ยาก บ่ยาก ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ เหลือบ่เยอะ <laughs> ขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋า <coughs> เราก็ต้องผ่าค่ะ ผ่าบักกูด ผ่าซะก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยสิหั่นง่าย คันสิมาค่อยจับทีละหน่วยนั่นเพิ่น บ่หยังดอก ย้านเพิ่นกลิ้งใส่มือ <laughs> เป็นสิ่งที่ยายน้องย้านที่สุดก็คือตรงนี้ล่ะค่ะ ย้านมีด <laughs> ใกล้สิแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า อดใจรอนะคะเพื่อนๆ อดใจรอค่ะ อดใจรอค่ะ เดี๋ยวก็แล้ว เดี๋ยวก็แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ค่ะ เพราะยายน้องย่นระยะเวลาบ่เป็นนะคะ ค่ะ เออ หั่นแล้วล่ะค่ะ แล้วล่ะค่ะ <laughs> อืม เอาใส่ เอาใส่กะละมังนี่ล่ะค่ะ ใส่กะละมัง ใส่ภาชนะที่มันใหญ่ๆแหน่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าไอ้ภาชนะที่มันใหญ่ๆที่เอายายน้องมาเฮ็ดใหญ่ๆนี่ก็เพราะว่าห่าลางเทื่อเราก็เฮ็ดหลายนะ เฮ็ดหลายก็ต้อง เพราะว่าเดี๋ยวยายน้องก็จะเฮ็ดไอ้น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานน่ะจะเฮ็ดเยอะค่ะ อีตัวนี้ยายน้องบ่เฮ็ดเยอะค่ะ บ่เฮ็ดเยอะ ค่ะนี่อีก อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ ที่ช้าก็คือตรงนี้ ที่มันจะช้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ว่านหางจระเข้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ว่านหางจระเข้ยายน้องมันบ่งาม บ่ทันงาม ปลูกมันบ่ทันได้นั่น <laughs> หม้องที่มันงามมันใหญ่ยายน้องก็ได้ย้ายหนีจากมัน เอาต้นมันมาปลูกมันก็เลยบ่ทันได้ใหญ่ ไอ้ถ้ามันงามเนี่ยค่ะ มัน มันสิก้านใหญ่นะคะ ก้านเพิ่นนี่ใหญ่เด้อเพื่อนๆก็สิเห็นเนาะ ก็สิเคยรู้เคยเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ มันงามน่ะ มันจึงใหญ่ มันจะอวบนะคะ ก้าน ไอ้ การว่านหางจระเข้ แต่ของยายน้องมันก้านน้อย <laughs> น้อยก็เอาตามน้อยแหล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็ปอก เราก็ปอกเอา เอาวุ้นใสๆเพิ่นน่ะค่ะ ปอกเอาวุ้นใสๆ ก็บ่ต้องให้เปลือกเพิ่นติดมานะคะเนาะ เอาตั้งแต่ตัววุ้นของเพิ่น ค่ะ ยายน้องก็สิได้ มันก็สิเฮ็ดนี่หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามัน มันคือก้านมันน้อยน่ะค่ะ ก้านมันน้อย ถ้าก้านใหญ่ๆนี่ โอ๊ย ประมาณจักสิบกว่าก้านนี่ก็ ก็พอค่ะ อันนี้ โอ้โฮ ตั้งเยอะนะคะ เพราะว่าคำว่าหนึ่งกิโลของไอ้ว่านหางจระเข้นี่บ่แม่นหนึ่งกิโลเทิงเปลือกเด้อค่ะเด้อ หนึ่งกิโลตั้งแต่ไอ้นี่มันนี่ค่ะ หลังจากเราปอกด้านหนึ่งออกแล้ว เราก็ใช้มีดเอาวางลงกับเขียง มีดไถเลยค่ะ ค่ะ นั่นเราก็ไถได้ ไถเอา ค่ะ ถ้าส่วนใดส่วนเปลือกเขียวมันติดมาเราก็แซะออกค่ะ แซะออกมันเบิดๆค่ะ เอาวุ้นเขียวๆเพิ่นเนี่ย เอาวุ้นไอ้ ไอ้ใสๆเพิ่นนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า เอา ค่ะ เราก็ปอกเอา ปอกเอา ให้ได้ ให้ได้กิโลหนึ่งค่ะ คือเอา เอาตรงนี้ล่ะค่ะ ตรงวุ้น เอาตรงวุ้นเพิ่นนี่ล่ะค่ะ หมู่นั้นเราก็เอาทิ้งนะคะ มันสิได้น้อยเดียวค่ะ เพราะว่ามันก้านน้อยค่ะเพื่อนๆจ๋า ก้านมันน้อย <laughs> มัน มัน มันบ่ใหญ่ ถ้ามันใหญ่มันก็ปอกแป๊บเดียวก็แล้วค่ะ นั่นค่ะ พอเฮ็ด เฮ็ดผู้เดียว แล้วก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็เลย ก็เลยช้า บ่ แล้วก็ยายน้องก็ตั้งกล้องบ่เป็นก็ตั้งกล้องบ่เห็นฮอดหน้าเจ้าของ <laughs> เลยเพื่อนๆบ่เห็นหน้าเจ้าของ หัวยุ่งๆ <laughs> หัวยุ่งๆ <laughs> ลมก็แรงแรงพู้นน่ะ ลม ลมแรงแรงเด้อค่ะ เฮ็ดอยู่ซั้นน่ะลม มันลม ลมพัดอะค่ะ ลมพัด พู้นล่ะเบิ่ง <laughs> เพราะว่านั่ง นั่งอยู่ อั่น บัดนี้แดดก็ส่องบัดนี้ เออ เนาะซั้นดอก <laughs> แดดก็ส่องเด้อค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ก็ว่าที่แรกอะ ที่แรกมันก็ร่มอยู่นั่นล่ะ ก็ร่มไอ้ ไอ้ต้น ต้นแค ต้นแคสองต้นเนี่ยค่ะ มันจะเป็นร่ม ร่ม ร่มใหญ่เติบอยู่ค่ะ แล้วก็ยายน้องก็เอา เอาสแลนนะคะมาเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดไอ้ เอาสแลนมาเฮ็ด เฮ็ดไอ้หลังคากัน กันให้อิหยังมันขูลงมาเวลาเรานอนเล่นเรานั่งเล่นนะคะ <laughs> บัดนี้แดดเพิ่นก็ส่องเด้อบัดนี้ฮอดยามบ่ายมา <laughs> บ่ายมาค่ะ ยายน้องเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดช่วง ช่วงบ่ายเด้อค่ะ เพราะว่าแดดส่องพอดีบ่าย <laughs> ค่ะนะคะ เราก็ปอกค่ะ ถ้า พอถ้าเราปอกด้านหนึ่งได้แล้ว ด้านไอ้ต่อไปก็มันก็ง่ายค่ะ เราก็ใช้ปลายมีดเราน่ะค่ะ ขูดเอาเลย ไถจื๊ดมันก็ได้มาเลยได้ทันทีนะคะ ค่ะ มันก็มันก็เฮ็ดได้ง่ายอยู่ค่ะเฮ็ดได้ไวอยู่ แต่ถ้าถ้ามันเป็นก้านใหญ่นี่มันก็มันมันมันจะได้ไวกว่านั้นค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ เราได้ เราก็พยายามปอกปอกเอาตรงนั้นนะคะ ปอกเอาแล้วบัดนี้ เราก็ จะได้ล้างนะทำความสะอาด ล้างเอายางเพิ่นออกให้เบิดนะคะนี่ล้างยาง ยางเหลืองๆเพิ่นนั่นค่ะ ล้างออก ค่ะล้างออกแล้วเราก็